สวัสดีตอนเช้าเสียงตังเข้าเช้าๆเลย ตอนนี้เราเบรคฟาสต์กัน
กำลังกิน breakfast เรากำลังเตรียมไปดำน้ำนะคะ
ก็
แต่ว่าน้องน้ำขิงดำไม่ได้นะคะ เพราะน้ำขิง ปวดหูค่ะ
คือลอยคอได้อย่างเดียว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง อากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก ตรงนั้นเกาะอาดังนะคะ เกาะอาดัง
แต่ก็จะให้ดำแต่ว่าจะใส่ น่าจะตรงนี้แหละที่เขาจะให้ดำ
โคตรหินเนี่ยเนอะเทปล่าดูด นั่นไงค่อยดำน้ำแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดำน้ำที่หลีเป๊ะกันนะคะ อันนี้ชื่อเกาะไม้ไผ่นะคะ
เลยไปก็เกาะเมียนนะคะ โอ้ ไอ้ตาตาดูเลยตาตาดูเลยกัน
อันนี้นะคะนี่ดำๆนี่คือเกาะนะคะ เกาะเมียนะคะ
นี่เกาะเมียค่ะ
อันนี้เกาะเมียนะคะ
โอ้ยทิมนี้แล้วเว้ย
หัวที่มันกัน ทีมไม่เดียวอะ
นี่นะคะแม่กับน้องนโมก็กำลัง เล่น น้ำดูปะการังกันอยู่นะคะ แป๊บนึงนะ ถ่ายแล้วนะคะนี่พ่อกับแม่นะคะกับน้องนโมนะคะตอนนี้กำลัง ดำน้ำดูปะการังแต่ว่ากำลังจะขึ้นมานะคะไป
ระวังค่ะลูก
นี่นะคะ ค่ะ
เอาไป
ค่ะก็ แค่นี้นะคะ ว่าไง
ก่อนเลยก่อนก่อนเลยก่อน ได้น้องพาให้พี่ข้าวก่อน อ้าว เอาน้องพาขึ้นลูก
พ่อขึ้นมาได้แล้ว
เลยไปนั่งก่อน
สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เลยลูก
<laughs>
พี่ถ่ายรูปไว้หน่อยเนี่ย เอาใส่หมวกหน่อยไหมลูก ใส่ไหมหมวก ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะกันที่เกาะราวีมากินข้าวเที่ยงกัน นะคะมากินข้าวเที่ยงกันที่เกาะราวี
เอาพัดเดียวเหรอ เดี๋ยว
น้ำใสมากทุกคน จะบอกว่าน้ำใสมากๆเลย
แม่
น้ำขิงคะ เราไม่ได้เอากล้องไปถ่ายใต้น้ำตอน
มาดูนี่
อุ้ยทำไมหน้าพ่อใหญ่มากเลยอ่ะ
อย่าลืมเยอะทุกใบพัด
เดี๋ยวถูกใบพัดย้ายถูกใบพัดครับ พี่พอลึกแล้วเห็นไหม พี่พอลึกแล้ว
เอาดำน้ำดำน้ำ
ทำไมตาน้องน้ำขิงอยู่แบบนั้น น้ำมันดูดจริงๆด้วย น้ำมันดูดออกตรงกลางเรื่อย เกาะราวีนะคะ ตรงนี้ชื่อเกาะราวีเป็นจุดจอดกินข้าวนะคะ นี่นะคะ ที่จริงตรงนี้เป็นจุดจอดเรือนะคะ แต่เขาขี้เกียจไปตรงที่หาดราวีนะคะ ก็เลยกินตรงนี้ตรงนี้ หน้าหาดเต็มแล้วนะคะ หน้าหาดเต็มไม่มีที่จอดนะคะ เราก็เลยต้องมาจอดตรงนี้กินข้าวนะคะ แล้วก็จะมีลิงด้วย โน่นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นลิงไหมคะ เห็นลิงไหมคะ อ๋อลิงอยู่บนต้นไม้เยอะแยะคอยกินอาหารนะคะ เอ๊ะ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  ไม่มด น้ำเค้กกินไม่มด
เลยน้ำเพี้ย อ๋อมีของไข่กันนะนี่ มีร้านมีของไข่กันนี่ของไข่